สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวหรือตั้งประเทศนะและก็บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทั้งฝั่งไทยเบิร์สซูคสุคนนะคือเมื่อนี้ค่อยจะมีเรื่องไหม่พวกเจ้าเบิรงเนาะกับหญิงทรงอิทธิพลอยู่ในประเทศลาวค่อยต้องเอื้นมาหญิงทรงอิทธิพลไหนเพราะเราเอ้ยถึงงาน,นตระกูลคําไต่สี่พันดอนโทรหาเพื่อนนะแสดงว่าเราก็ต้องมีมีความสําคัญกับตระกูลนี่เขาจึงโทรหาแมนบอกนะ ถ้าบมมีความสําคัญตระกูลนี้เขาจะบกทูหาได้ยากได้ที่ตระกูลนี้จะโทรหาผู้ใดผู้หนึ่งนะลายคนถามเข้ามาบ้าอันแม่อ้ําแม่อ้ําพันเราเข้าห้งหมอแท้บอลนะเราเข้าห้งหมอแท้ค่อยจะมาว่าให้ฟังว่าสาเหตุอย่างที่เราต้องเข้าห้องหมอฮะนะนะไปเบิ้งคลิปอันบ e ฟอร์กับอ f t เตอร์ก่อนนะ ไปเบิรงคลิปกันมาขอโทษพ่อแม่ประสาชนเนาะเรื่องที่แม่อําได้มาออกคลิปสองคลิปเนาะแม่อําเป็นต้นเหตุให้เงินบาทเงินดอลลาร์ให้คํำลงเนาะเหตุให้พ่อแม่ประชาชนขาดทุนเนาะแม่อําต้องขอ,ขอโทษสบายดีเด้อพ่อแม่ประชาชนและเอฟซีทุกคนแม่อําเสียใจแห่งถึกต้มเนาะถึกต้มคำวาบลงแล้วก็ขึ้นจากภัเป็นคนเฮ็ุเนาะ ยามกลยเสียใจแหนก็เลยอยู่บสบายก็เลยมานอนห้องหมอเเป็นกำลังใจให้กันหนเรือสูส้ๆไปน้ากันหลังจากที่เราเฮ็ดคลิปนะบีโฟลงเราเ็ดสามารถเฮ็ดให้เล่นเงินเล่นคาพันลงได้นะนะแต่ว่าสกุลเงินลอล่ามันไม่ได้ลงเลยมีแต่เงินบาทไทยกับคําคลงเมืนว่เพิ่นเก็ดคลิปออกมาว่าอันมีผู้ใหญ่ใจดีหันแหละอโทรหาเพิ่นตะกุลคําไต้ีพันดอนหัน โทรหาเพื่นนะและกาหลังจากที่เราเฮ็ดคลิปนันออกไปแล้วพ้เมือ่อนัะ่นะนะตดแรงหันเด็ดคำกระดิดขึ้นเหมือนบอเดจะเงินกระดิดขึ้นมานะเลยเห็นให้ทัวลงหันจับเลยนะทั้งคนลาวคนไทยนะทั้งสองฝั่งนะลงยับไปเบิดเลยนะก็เลยเห็นให้เราทับสถานการณ์บ่ได้ ถึงก็มาสุดเลยแหละนะก็าต้องได้ส้งหงหมอเลยผนะสมประสานกับอันทึกรัดต้มเพ่นแน่หันละ <c oughs> เรื่องเงินเรื่องเล่นเงินเล็ดคำหันนะเนาะปั้นกันลงแล้วก็ปั้นกันขึ้นนะก็ะเลยฮหดให้เราตุ๊บย่างเต็มที่เข้าไปอีกนะเนาะเฮหดให้เราสุดถึงขั้นเขาว่าตุ๊บไปห้อหมอบนนะรอบนี้นี่ถือว่าหนักเลยนะ <c oughs> นหลายคนถามเพราะว่าแม่อ้ําหันนะเราเป็นคนปั้นเล็ดเงินแทบบอนะ่ะค่อยจะบอกให้นะ เราหันโม่กเกินไปนะเราเลเทลเลเจอเกินไปเด้อนะเพราะว่าการปั้นเล่นเงินหันโบเมน่นเรานะแต่ว่าเป็นคนที่เส้นใ่อยู่ในประเทศนั่นแหละนะเป็นคนปั้นนะบ่เมน่นไม่อ้ำหรอกบ่แมนนางอัมโบเราเป็นคนปั้นนะเจ้าเราหันเอามาโม่เส,สร็เราหู้สามาเราก็ลังเว้าถึงค่อยจะบอกให้เจ้าฟังเลยนะนางอัมโบนะรอบนี้เจ้าได้ตุ๊บถึงเข้าห้องหมอแต่ถ้ารอบหน้านะเจ้าจะบ่ได้ตุ๊บเข้าห้องหมอเด้อ ก็จะบอกให้บเน่ bon อาจจะมีตำลุ่ในทหารไปตุ๊บจะหดเหอนไปเลยนะถ้าคิดว่าจะมาสายนี่นะถ้าสติบอดีนะหรือว่าสติโบแ็งพอหันยาสูเฮิตนะพอตุ๊บมือเธอเนื่องหันเธอนี่อาจเข้าห้องหมอเธอหน้าได้ติดคุกเด้อนะได้หัวหัวใจสั้นวายตายเอานะก็มีความห่วงบบจําจเป็นต้องเฮ็ดนะตั้งใจเฮ็ดคลิปอื่นเฮ็ดคลิปอื้นขายเครื่องขายของขายกาแฟเจ้าไปนะ จะได้เงินจากการขายเครื่องขายกาแฟรับไปได้เสริมเนี่ไปเสริมนี่เรื่อหน้า่ะไปเสริมนี่นะ่าซุกไปเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้หันอะมันบอสลาดนะเฮ็ดนี่มันจึงสลาดขึ้นนะถ้ามีเงินแล้วหันนะเนาะการที่ยยกออกความคิดเห็นหันะนะการที่จเจ้าค่อยไปว้าไปก้าวหาว่าค่อยเป็นปฏิการเป็นกระบว่าค่อยมันนี่ซุกหัวอยู่ประเทศอื่นหันะ ถ้ามึงมึงงู้่ะถ้าเห็นมากูบ่ได้นี้ยกูมาอยู่นี่เพราะว่ากูมีครอบครัวอยู่นี่กูบาได้หนียไผทั้งนั้นนะประเทศเสดีเขามีสิทธิ์อาปากวบ้าประเทศซีดีคือเจ้าหันว่าแต่บ่าวนคุกมาเยือนนะรถตู้หลํำมาใส่เด้อนะถ้ามึงอยากฮู้นะว่าบ่อกอคือกูให้ายๆแล้วมึงจะได้ฮู้ว่าเสรีภาพ่ในประเทศลาวเป็นจังใดน,นะระวังมึงจะได้ถึกอุ้มหายเด้อนะอยาก ว่อลายดอกว้าไปลายก็เดี๋ยวหาบ้านสลัดกับมันอีกก็บอกเลยว่ากิมนี่บมได้สาระจะากคอยดอกเด้อกิมนี่นี่ยผมมีสาระเด้อลายคนถามความแม่แําเข้าโรงพยาบาลแทบบอเข้าโรงพยาบาลแทบบอเนะาะก็เลยเอามาเพราพแก้วฟังนี่แหละแล้วเข้าค้งบาลแท้นะแท่นะเพราะว่าอาการล่าสุดเพราะว่าทัวลงแล้วก็เจอต้มจากรัฐบาลเลาต้มเลาบ้ดนนี่นะ บันนีฮู้ละตีน่ะนางอัมโบประภัยเป็นปฏิการน่ะฮู้ละบอกเลยว่าถ้ายังเงือกอยู่กับสุดแล้วแต่บาสนามืองเด้อนะถ้ามึงยังโปฮู้นะ <c oughs> นะนี่แหละคือเราต้มเราของแท้นะถ้ามึงยังเงือกอยู่กับสุดสุดจะบรรยายเด้อนะเพราะว่าบบมีมไผ่ซ้อยมึงได้นะเกิดละมึงมาฟังกูมาฟังคลิปกูแล้วมึงบ่ได้สาระมึงบ่ได้มีความฮู้ขึ้นมา กระซ้่กะว่าถ้ากูยังไปอธิบายมึงฟังอีกกระสุดจะว่ากูหันไปเป่าปี้ใส่หงกคือมึงฟังนะซะนั่นแล้วนะกูจะบบให้ค่าหรือโบยักตอบโต้อย่างกับมึงลายนะเพราะว่ามึงหันอายุน้อยกับกูอลไอีกอย่างนึงอ่ะกูโอยังให้ค่ากับคนเงอกนะถ้ามึงสาดพอมึงฟังแล้วมึงแย่แกออกถ้ามึงสารพอล้วมึงกะซิเห็นมาโลกยู่ในประเทศมึงหันเป็นจังใดนะเสื้อมั่นในพักรัฐนะ เสื้อเข้าไปนะเสื้อต่อไปนะอาอนาคตตหน้าเกลือจะกิ่นทันกับคูดแพงนะเพราะบางเงินบรสมารถลงได้ละคคากับบสสมารถลงได้นะประเทศเอื้นเงินคำมาลงน้อยเดียวแต่ประเทศลาวแมงลงอันพุดเป็นมื่นใน <c oughs> ตั้งประเทศก็ลงซี่ห้าสิบเหรียญประเทศลาวลงเป็นมื่นนะแล้วก็ปั้นขึ้นมาอีกนะเฮ็ดกันไปโลดนะเฮ็ดไลายๆนี่แหละ แห้งพวกแก้วเฮ็ดแบบนั้นปลาสชนกับแห้งหู้คุณมาเติมหู้หลายๆสิ่งหลายย่างขึ้นมาเติมนะที่มึงบอกว่าว่องให้คนอื่นหันมามาจับกูอยู่พี่หะนะมึงจะซู้เเว่ดเด้อถ้ามึงบป็ู้คหมายตั้งประเทศคนอื่นจะหัวขวนมึงเอานะคนอื่นหลักกูก็ยังหัวขวนมึงด่ะยาสู้แสดงความออกมาหลายได้เด้ออัมโบเด้อนะหาแนวดีๆเข้ามาเเว่ให้คนอื่นได้สาระมาเเ้าให้กูดอกว่ากูเป็นปฏิการแล้วว่าเป็นกระปุะนะอันนี้พวก ควบกูบู้และกูกับไบ่ได้ใส่ใจอีกกูใส่ใจในสิ่งที่เกิดขึ้นกับปัจจุบันกูเพราะว่ามันเป็นโงเมื่อก้อนกูบวเกิดบวทันฉะนั้นแล้วกูจะบไปให้ค่ากูให้ค่ากับสิ่งที่กูเกิดทันและกับสิ่งที่กูเห็นอยู่ในปัจจุบันหลังจากที่มึงหายดีออกแกโรคงหมอนี่กูหวังว่ามึงจะได้สติและก็คือจิตสลาดขึ้นและก็คงจะได้มีบทเรียนกับเรื่องนี้นะน้อยกระลายนะเฮตุคิดที่มันมีสาระให้ความหูหลายก้อนนะ คนจะได้เข้าไปติดตามรละเย,ยเครื่องขายของลายๆหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ไหสิ่งที่เกิดขึ้นกับปัจจุบันนี่หาสิ่งแถวมาเบ้าหอกอันปฏิการบาปฏิการมันไล่สาระเนอะอือำนะกูว่ากูกับเมืองนี่เกิดบททันเขานะกูกะวังว่ามึงคงจะได้บทเฮียนสําหรับเรื่องนี้หลายเติบนะแล้วก็คงตาสว่างขึ้นบัน้อยกระไร